ຊື່ອີ່ຫຍັງນີ້ ຍາປູລານບໍ ສີຫາວົງ USA 900 ໂດລາ ສຸດອນ ອີ່ຫຍັງເກາະ ທໍລະລາດບໍ ສຸດດອນບໍ່ປູ່ ສຸດີບໍ່ ໄດ້ສຸດອນ ສຸດີອິນທະລາດບໍ ສຸດີອິນທະລາດ. ສະບາຍດີ ກາບທັກທາຍສະບາຍດີ ສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ FC ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເດີ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງน้องต่ายสาวลาวคือเก่าเด้อ ตอนนี้น้องต่ายกะสิไปหมู่บุญเนาะพี่น้อง มีข้าวสารกับอันนี้ แล้วกะปัจจัย 300,000 กีบเนาะ สิไปหมู่บุญนำเพิ่น เพราะว่าบ้านน้องต่ายสิเป็นบุญออกพรรษาเนาะ บุญช่วงเฮือพี่น้อง กะเพิ่นกำลังเมี้ยนเนาะ สถานที่ที่จะจัดงานนั่นเอง ก็คือหนองสะโอบ้านเฮาเนาะ แต่ว่าจัดอยู่บ้านฮังแฮ้งพี่น้อง ตอนนี้น้องต่ายสิไปหมู่บุญอยู่ວັດບ້ານຮັງແຮ້ງເນາະ เป็นปัจจัย 300,000 กีบพี่น้อง ถ้าว่าตีเป็นเงินบาทก็ประมาณ 500 บาทเนาะ นี่น้องต่ายก็สิไปหมู่บุญนำเพิ่น กะขอให้พ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนที่เบิ่งคลิปของน้องต่ายมีสุขภาพแข็งแรงเด้อ ให้อายุมั่นขวัญยืนเนาะ สาธุ พี่น้องเอาบุญนำกันเด้อมื้อนี้พี่น้อง ขอให้ทุกคนที่เบิ่งคลิปน้องต่าย จงประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานเนาะ อยากได้สิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเด้อ สาธุ โอ๊ย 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 เดี๋ยวแต่ว่าสิเอาไปใส่อยู่พุ้นเนาะ เอาไปใส่อยู่ฮอดบัดก่อน เดี๋ยวสิไปถ่ายบัดให้เบิ่ง และสิไปรีวิวหนองเนาะ บ่อนเพิ่นเมี้ยนสถานที่นะพี่น้อง ผู้ใดอยากหมู่บุญก็มาเด้อ มาหมู่บุญ ไป นี่เนาะ เห็นมาฮอดแล้วพี่น้อง ไป เข้าไปแอน นี่เนาะ เป็นวัดบ้านน้องต่าย นี่ อันนี้เพิ่นมาสร้างแต่อเมริกาพุ้นเด้นี่พี่น้อง คนสร้างนี่ ผู้บริจาคนี่ ไปย่า
ອ້າວ ກະກຽມ
แน่ น้ำหยาดก็บ่มีซ้ำ
ພານາງໄປຜູ້ທ້າຍກ່ອນໄປ ກະລູກສາວເພິ່ນ ມຶງຊິເຖາະ
ຕາຍ
ລູກສາວເພິ່ນກໍນາງຕ່າຍ ອໍລະໄທເດີ ມາອຸປະໂມທະນາເງິນບຸນບ້ານເຮົາ ອອກພັນສາບ້ານຮັງແຮ້ງເຮົານະ ແລ້ວກໍມີການຊ່ວງເຮືອແດ່ ມີຫຼາຍອັນຫຼາຍຢ່າງ ແລ້ວກໍເພິ່ນກໍມາອຸປະໂມທະນາເດີນາງຕ່າຍ ແລ້ວກໍລູກຂອງແມ່ອົ້ວພໍ່ຫຼາຍ ແລ້ວມາອຸປະໂມທະນາປັດໄຈນີ້ກໍ 300,000 ກີບ ອາດຕະມາກໍໄດ້ຮັບແລ້ວ ຂໍເປັນບຸນເປັນກຸສົນ ຂໍເປັນທານທິບທານແກ້ວ
ທານໄປແລ້ວ ບໍ່ທັນໄດ້ຢາດເດ້ແອນ
ທານໄປແລ້ວຢ່າໄດ້ຂາດ ຄິດຫວັງສັບພະພະລັງເຕັມດີຢູ່ຄືເກົ່າເດີ ອ້າວ ຮັບພອນ ຖ້າເອົາມາອີກທີ່ນ້ຳມາ ຖ້າໄດ້ຢາດເດີ ແລ້ວນະ
ເອົາ
ເອົານ້ຳ ຫັນ ເອົານະ ຫັນນະ ຢາດ ຢາດ ຢາດນີ້ ເອົາຮັບພອນ ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง อายัญจะ โข ทักขิณา ทินนา สังฆัมหิ สุปะติฏฐิตา ทีฆะรัตตัง หิตายะ สัตตานะโส อุปะกัปปะติ โส ญาติธัมโม จะ อะยัง นิทัสสิโต เปตานะ ปุจฉา จะ กะตา อุฬารา พะลัญจะ ภิกขูนะมะนัปปะทินนัง ตุมเหหิ ปุญญัง ปะสุตัง อะนัปปะกันติ สาธุเด้อ คุณพระพุทธขอให้มาเริ่มงำ คุณพระธรรมขอมาเริ่มก้ำ คุณพระสังฆ
เนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็สิกลับก่อน เอาแอม เอาไปถอกใส่เหง้ากุกโพ โอ้ เลผู้เพิ่นเฮ็ดสิมเนาะ มีชื่อนำเด้นี่ นี่เด้พี่น้อง ชื่ออิหยังนี่ ยาปูลานบ่ สีหาวงศ์ USA 900 ดอลลาร์ สุรอน อิหยังเกาะ ทอละลาดบ่ สุดรอนบ่ปู่ สุดีบ่ได้สุดรอน สุดีอินทราชบ่ สุดีอินทราช หนึ่ง สุดีอินทิราช โอ้ 3,500 ดอลลาร์เนาะ โอ้ คือหลายแท้วะ ท้าวคอนสวรรค์ สิทธิเดช USA 2,000 USA โอ้ บุญทอง อินทิราช 600 USA 600 ดอลลาร์เนาะ ท้าวศรีนวล อินทิราช 500 ดอลลาร์ อิหยังเกาะ ทองสวน อินทิราช โอ้ มีแต่อินทิราชเบิดเนาะ หันได้จังวะ ทองสวน อินทิราช คำไว้ อินทิราช 500 ดอลลาร์ อุทัย สิทธิเดช 500 USA หั้นแหละ บุฟ้า แก้วอุดร คำพาย ศรีหาวงศ์ คำอิหยังเกาะ คำพองบ่ คำพอง ทองขัน คำพาน พานบ่เด้อ คำพาน คำพาน ทองขัน ປີ້ ໄຊເທບພິທັກ 500 ໂດລາ. ແມ່ສີອີ່ຫຍັງເກາະ? ແມ່ສີວາ ແມ່ສີວາ ຫາລັນມີບໍ? ຫຼາລັນມີບໍ? ແມ່ບຸນມີ ຄຳມະນີ 300 500. ພໍ່ຈານ ວັນທອງ 200. ພໍ່ທ້າວອຸ້ມ ພົມມະຈັນ 200. ບໍ່ແມ່ນອັນນັ້ນ ນ້າໄຜ່ດຽງຫັ້ນບໍ? ໂອ້ ຂໍໂທດເດີ ອ່ານບໍ່ເຫັນຊື່ຫຼາຍ ເພາະວ່າຂຶ້ນໄປບໍ່ໄດ້ເນາະ. ແລ້ວກະມີບຸນເສີມ ຄັນທະໂລກີ 200. ແມ່ບຸນສົມ ອ່ອນມະນີ 100. ລວມທັງເບິດ 13,500 ດອນລາເນາະ. ໂອ້ ອັນນີ້ກໍຄືຊື່ຜູ້ທີ່ເພິ່ນຮ່ວມສ້າງສິມເນາະພີ່ນ້ອງ. ຢູ່ເບື້ອງນັ້ນກໍມີ ເພິ່ນຊິເອົາຊື່ໄວ້ນີ້ເນາະ. ຜູ້ໃດຢາກມາເຮັດບຸນກໍມາເຮັດໄດ້ເດີ ທີ່ວັດບ້ານຮັງແຮ້ງ. ນີ້ ອັນນັ້ນກໍຄືຊື່ຜູ້ເພິ່ນບໍລິຈາກເນາະ ພຸ້ນ ເພິ່ນຊິຂຽນໄວ້ ແຕ່ວ່າອ່ານບໍ່ເບິດພີ່ນ້ອງ. ແລ້ວຈັ່ງວ່າ ນີ້ເນາະ ໃຜຢາກມາເຮັດບຸນກະສາມາດມາເຮັດໄດ້ເດີ. ຢູ່ທາງໃນເພິ່ນຊິມີພະໃຫຍ່ເນາະ ຢູ່ຫັ້ນ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ວັດບ້ານນ້ອງຕ່າຍ. ໂອ້ ເພິ່ນປູກໝາກພິກນຳ. ຂໍແດ່ນະ ໝາກພິກດິບນີ້ ຊິເອົາເມືອກິນກັບສົ້ມປາຈອມ. <laughs> ບໍ່ ຊິເອົາຈັກສາມໝາກນີ້ນະ ໂຕມັນໃຫຍ່ນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ບໍ່ເຮັດ ບໍ່ເຮັດ ພໍແລ້ວ. ນີ້ເອົາສາມໝາກ. ໂອ້ ເພິ່ນປູກໄວ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ນີ້ອີກປະມານ 10 ປາຍວັນຊິມີບຸນເດີ. ດຽວນ້ອງຕ່າຍຊິຖ່າຍໃຫ້ເບິ່ງເນາະ. ໄປແອນ.
ນີ້ເນາະ ອັນນີ້ກໍຄືບ່ອນສະຖານທີ່ເພິ່ນຊິຊ່ວງເຮືອພີ່ນ້ອງ. ນ້ອງຕ່າຍບໍ່ເປີດສຽງໄດ້ເນາະ ເພາະວ່າເຂົາເປີດເພງ ຢ້ານມັນຕິດລິຂະສິດເນາະ. ຕອນນີ້ເພິ່ນກໍກຳລັງເອົາຫຍ້າເອົາອີ່ຫຍັງອອກ. ຕອນນີ້ກໍເຫັນນ້ຳແດ່ແລ້ວເນາະ ເພິ່ນຂັງນ້ຳໄວ້ ນ້ຳກໍຫຼາຍເຕີບ. ມາຖ່າຍຍາມຄ່ຳເນາະ ດຽວມື້ໜ້າຊິໄປຖ່າຍໃຫ້ເບິ່ງໃໝ່. ກໍມີຢູ່ ດຽວໄປເບິ່ງເນາະ. ນີ້ ເພິ່ນເປີດເພງ ນ້ອງຕ່າຍບໍ່ອັນນີ້ໄດ້. ອັນນີ້ແມ່ນແຄມໜອງເນາະ ແຄມໜອງທາງບ້ານຮັງແຮ້ງ ບ້ານທົ່ງ.
ດຽວຊິຍ່າງໄປເບິ່ງບ່ອນສາລາເນາະ ຍ່າງໄປເບິ່ງບ່ອນສາລາ. ຕອນນີ້ເພິ່ນກຳລັງເອົາ ແບບເອົາຂີ້ເຫຍື້ອ ຫຼືວ່າເສດຂີ້ເຫີອອກເນາະ ເພື່ອຊິຕຽມຈັດງານບຸນຊ່ວງເຮືອ. ດຽວເຮົາຊິຍ່າງໄປເບິ່ງນີ້ເນາະ.
ນີ້ເນາະ ອັນນີ້ຄືສາລາ ໃຜວະ ອັນນີ້ກໍເປັນສາລາເນາະ. ມາເຮັດອີ່ຫຍັງນະຢູ່ນີ້ ມານັ່ງເບິ່ງເພິ່ນບໍ ນີ້ເນາະ. ໂອ້ ອັນນີ້ກໍຊິເປັນຜູ້ຄຸມງານເນາະ. ນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ປ້າໂທ້ ໂອ້ ຄືເອົາອອກຫຼາຍໆເລີຍເນາະ.
ເຫັນຢູ່ບໍ່ລະ?
ເຫັນ
ຕາຍເອົາຂ້າງເຂົາ.
ໄປຍັງ ນີ້ກໍຄືພໍ່ອູເນາະ. ໂອ້
ດຽວໃຫ້ກູໄປຮອດໃສ?
ໄປຮອດເຮືອນ. ໂອ້ ດີໃຈເນາະ ຊິໄດ້ເງິນ.
ກໍດີແລ້ວເຮີ້ຍ ຊື້ໄຂ່
ຈົດນະ. ໂອ້ ຊື້ຊີ້ນຊື້ໄກ່ຈົດໄປ. ຂ້ອຍມາເບິ່ງ ຂ້ອຍມາເບິ່ງອັນນີ້ນີ້ ແນວອັນນີ້ນ້ຳປັ່ນນີ້ນະ ແນວຂານ້ຳປັ່ນນີ້ລະວ່າ ລະວ່າເອົາໄປໂລດລະວ່າ ແລ້ວເອົາເງິນໃຫ້ພໍ່ອູຫັ້ນລະວ່າ. ອັນນີ້ນີ້ນະ ຂ້ອຍຢາກໄດ້ຖັງນ້ຳແຂງນຳນີ້ ຂາຍໄດ້ບໍ່?
ສູນເຈົ້າຂອງເຂົາ.
ບໍ່ໄດ້ເຮັດອີ່ຫຍັງບໍ່ ໃບນີ້ກໍໄດ້. ໃຜຊິຈັກວ່າມີນ້ຳແຂງ ຖັງນ້ຳແຂງມານີ້ ຫົວກໍມາເຫັນນີ້.
ເຮັດກະວ່າເຈົ້າເຮີ້ຍ.
ບັດນີ້ກຳລັງມາເຫັນຖັງນ້ຳແຂງນີ້ນະ ຊິຂາຍບໍ່?
ຖາມ ຂາຍໃຜລະຊິ?
ຂ້ອຍນີ້ຊິເຮັດແທນເນາະ.
ເນາະ ຄືວ່າຫຳຄືໃນເຮືອນ.
ນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ນ້ອງຕ່າຍກໍມາແລ້ວເນາະ ເພິ່ນກະຕຽມແລ້ວ ດຽວຊິຫາຂອງໄປຂາຍຢູ່ປາງບຸນເນາະ ກໍຄືບຸນຊ່ວງເຮືອພີ່ນ້ອງ. ເພິ່ນຕຽມແບບ ຍັງອີກປະມານ 10 ປາຍວັນບໍ ຍັງ 10 ປາຍວັນເນາະ ເພິ່ນຊິຈັດງານຂຶ້ນ ກະບໍ່ໄດ້ເຮັດໃນຮອບຫຼາຍປີແລ້ວເນາະ ແຕ່ວ່າອັນນີ້ເພິ່ນໄດ້ບາໄດ້ບົນໃສ່ເນາະ ກໍເລີຍຈັດບຸນຊ່ວງເຮືອຂຶ້ນມາເນາະ. ດຽວຊິໃຫ້ເບິ່ງດອກ ວັນທີ 16 17 ເນາະພີ່ນ້ອງ. ກະມີແຕ່ວ່າຄລິບນີ້ກໍຂອບໃຈຂອບຄຸນທີ່ສະໜັບສະໜູນຮັບຊົມຄລິບຂອງນ້ອງຕ່າຍຈົນຈົບເດີ. ພົບກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າ ຝາກກົດໄລກົດແຊແດ່ເດີ. ບາຍບາຍ.